สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ
เฮ้ยฝ่าอันนั้น
วันนี้เรา จะมาแก้ปัญหาปั๊มน้ำกันนะครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ 24 โวลต์นะครับ
ตกใจว่าขนาด
หลังจากที่เรามา ติดไว้นะครับ มันจะมีปัญหามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ช่วยด้วย
เนื่องจากเราใส่แผงเดียวนะครับ
พี่ฟ้าหนูกำลังเดินอยู่
เวลาแดดคือแดดถ้าแดดมันไม่จ้าจริงปั๊มจะไม่ทำงานนะครับ เพราะ เราหย่อนปั๊มลงไปที่ 20 เมตรนะครับ
พ่อจ๋า
แต่ว่าถ้าหย่อนตื้นก็อาจจะไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้พอดีน้ำเรามันอยู่ลึกนะครับ อยู่ที่ ผิวน้ำอยู่ที่ 12 เมตร เราก็เลยหย่อนปั๊มไปที่ 20 เมตรนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันขาดปั๊มนะครับ แต่ปัญหามันอย่างนี้ครับ แดด ปัญหามันจะมีแดดอย่างนี้ครับ ฝ้าก้อนเมฆบังครับ เวลาก้อนเมฆ น้ำไหล แล้วก็เมฆมาบังแดดอ่อน ปั๊มก็จะหยุดครับ ได้สัก5 นาที 10 นาทีปั๊มก็หยุดหยุดทำทำนะครับ
พ่อ
ก็คือมันจะไม่สามารถปั๊มตลอดครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เวลาแดดจ้ามาน้ำก็จะไหลนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พอมันสักพักหนึ่งเมฆมาบังน้ำก็จะหยุดไหลนะครับมันจะปัญหาคือปั๊มมันจะทำงานไม่ต่อเนื่องนะครับ
ปวดจริงๆว่า
หลังจาก พอน้ำมันหยุดไหลเนี่ย น้ำก็จะไหลย้อนคืนไปที่ตัวปั๊มครับ กว่าปั๊มจะปั๊มขึ้นมาใหม่ มันต้องใช้เวลานะครับ ทำให้มันชนะการทำงานนะครับ
เดี๋ยวมุดจะตก มันทอดเถอะ
ผมก็เลยจะแก้ปัญหาอย่างนี้นะครับ
ไม่ต้องพูด
โดยจะเอาแบตเตอรี่มาใส่
จะโดนปลาตะเกียบเลย
อีกหนึ่งลูกนะครับ พอดีผมมีแบตเตอรี่ 6ล้อที่ไม่ได้ใช้อยู่ลูกหนึ่งนะครับ
ก็เตะ ถ้าขีดมันตายเราจะกินได้ไหม
ผมจะเอาแบตเตอรี่มาพ่วงให้มันเป็นไฟ 24 นะครับ
กินได้ แล้วปลาตัวตาย
แล้วก็
จะพาไปเพราะ
จะต่อไฟจากปั๊
เอากินไม่ได้หรอกไม่ได้มันเน่า
มน้ำเข้าที่แบตเตอรี่ครับ แล้วก็ให้ charger ชาร์จลงที่แบตเตอรี่แทนนะครับ
เราต้องฆ่ามันเองใช่ไหมคะไปดู
มันจะเป็นการปรับ balance ไฟนะครับทำให้เราสามารถเปิดปั๊มตอนไหนก็ได้นะครับ
จะหลุดแล้ว
ไม่ต้องรอให้แดดจ้านะครับปั๊มก็จะเป็นทำงานน่าจะทำงานต่อเนื่องนะครับ
ตกเลยจ้า วันนั้นคือปาร์ตี้หอยนะจ๊ะ เราจะเดี๋ยวฉันไปดูแลหอยก่อนเธองมหอยไปเลย
แล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่า
งมหอย
มันจะ
เธอไปไกลไม่ได้
แก้ปัญหานี้ได้หรือเปล่านะครับ
อยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้ผมก็รอแบตเตอรี่ครับ พอดีว่ารอ ช่างอ้วนโมดิฟายเอาแบตเตอรี่มาส่งอยู่นะครับ
เลยช่างงมหอย
พอดีผมลืมมานะครับ
มือเลย
ก็เด็กก็เล่นน้ำอยู่ครับ ผมก็เลยต้องเฝ้าตลอดนะครับ ลงไปเอาแบตไม่ได้นะครับ เพราะว่าเด็กเล่นน้ำอยู่
หนูไม่ได้จับนะ
ผมเลยต้องเฝ้านะครับ
มีหลักอยู่ไอ้ปลาดุก
นั่น
อุ้ยปลาดุกมาโดน
ปลากัดเด็กนะครับ เด็กเล่นน้ำอยู่ ก็ดูตรงนี้เป็น berm นะครับ berm ชั้นที่ 2นะครับ ชั้นที่2มันจะมี berm ออกไปอยู่มัน1.50 เมตรนะครับ ที่เด็กเล่นอยู่ในน้ำตื้นอยู่ประมาณ50 เซนนะครับ แต่ว่าหลังจาก berm ที่กว้างไปมันจะลึกไปอีกชั้นหนึ่งครับ ก็ slope ไปอีกชั้นหนึ่งมันจะลึกอีก1.50 เมตรนะครับ ผมก็เลยต้องเฝ้านะครับ เพราะว่าไม่งั้นอันตรายนะครับ เด็กๆก็ชอบเล่นน้ำครับเป็นเรื่องธรรมดา เราก็
ฉันก่อน
ต้องทำใจนะครับ ก็น้ำตอนนี้ระดับน้ำที่กลางบ่อน่าจะลึกอยู่ที่3 เมตรนะครับ ตอนนี้
จริงเหรอหนูรู้ว่า 4 เมตร
เพราะว่าบ่อนี้ลึกที่ 4 เมตร 50 ตอนนี้ก็คือระดับน้ำมันอยู่ที่หลังเบิร์มนะครับ นี่ครับ
เธอไหนบอกเธอจะงมหาหอยไง
หลังเบิร์มชั้นที่ 2 แล้วเราก็จะลงไปอีกชั้นหนึ่งก็เมตร50แล้วก็ลงไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น
ป่า
อีกเมตร50นะครับ ชั้นละเมตร50บ่อนี้ลึก4 เมตร50 นะครับ
ตรงบันไดก็มี
แต่เราขุดเป็นขั้นเป็นพักมันก็ จะไม่ลื่นนะครับ ไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยปลาไปที่600ตัวนะครับบ่อนี้ ก็จะเป็นปลานิล 300แล้วก็ปลาก
โดนเตะหน้าไหม ไม่ แต่เกือบ
ดน่าจะ200
งมหาหอยกัน
แล้วก็ปลาดุก101อยู่ประมาณนี้นะครับ
มางม ปล่อยหอยด้วย
ก็นี่มันก็มีหอยมีอะไรนะครับ แล้วก็มี
นี่ไงหอยอยู่บนแพ
นี่ฮะสังเกตว่า พอแดดมามันก็จะเริ่มหยดอย่างเงี้ยแล้วก็แดดก็หายครับ
พ่อจ๋าหอยอยู่บนแพ
มัน
แม่จ๋า
จะติดติดหยุดหยุดอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็เลยผมเลยจะแก้ปัญหาด้วยการเอาแบตมาใส่เพิ่มอะตรงนี้ก็รอแบตอยู่นะครับ
พาเราจับลูกปลาทำไม
เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าใส่แบตไปแล้วจะแก้ปัญหานี้ได้ไหมนะครับ
ตาเห็นตามันด้วย